จากบ้านเก่าอายุ สิบ กว่าปีที่ใช้วัสดุคุณภาพดีนะครับ ได้ถูก renovate ปรับปรุงพื้นที่บางส่วนให้กลายเป็นบ้านใหม่พร้อมอยู่ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการการผ่อนคลาย และก็มีความสุขในการใช้ชีวิตนะครับ
พวกเราให้ความสำคัญทั้งด้านความสะดวกสบาย ความสวยงาม ความปลอดภัย การประหยัดพลังงาน และการดูแลรักษาต่างๆ นอกจากนี้ยังมีดีไซน์คอนเซ็ปต์ที่เรียบง่าย อยู่แล้วรู้สึกผ่อนคลาย เหมาะกับไลฟ์สไตล์คนยุคใหม่ที่ใช้ชีวิตแบบ New Normal
สิ่งที่สำคัญที่สุดของบ้านหลังนี้ก็คือเรื่องของทำเลครับ เพราะว่าอยู่ในย่านนิคมอุตสาหกรรมนะครับ เดินทางก็สะดวกครับ ใครที่กำลังเริ่มต้นการทำงาน สร้างครอบครัวอยากหาบ้านที่แสนอบอุ่น อยู่แล้วก็รู้สึกผ่อนคลายผมว่าบ้านหลังนี้นะครับ เป็นคำตอบให้กับคุณแน่นอนครับ ความน่าสนใจของบ้านหลังนี้นะครับ คงหนีไม่พ้นเรื่องของ location ที่รายล้อมไปด้วยสถานที่สำคัญต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Lotus City Park บางพลี ห้าง Yes บางพลีนะครับ ห้าง Big C บางพลี อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลบางนา และอยู่ในย่านนิคมอุตสาหกรรมอีกด้วยนะครับ โครงการหมู่บ้านของ New Style เนี่ยเขาตั้งอยู่บนถนนเทพารักษ์อยู่ใกล้กับถนนบางนาตราดอีกด้วยนะครับ ก็คือเดินทางเนี่ยสะดวกสบายมากๆเลยนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับ ในตัวบ้านเนี่ยออกแบบด้วยสไตล์มินิมอลนะครับ ทันสมัยดูเรียบง่าย สะอาดตานะครับ แล้วก็ยังมีความ relaxing ด้วยก็คืออยู่แล้วรู้สึกผ่อนคลาย ผมว่าไม่ว่าจะมองไปมุมไหนของบ้านเนี่ยก็รู้สึกสะอาดตา เหมาะกับการพักผ่อนมากๆ ยิ่งในยุค New Normal แบบนี้นะครับ ที่เราจะต้อง work from home อยู่ที่บ้าน บ้านหลังนี้ต้องบอกว่าเหมาะมากๆเลยครับ ใครนะครับที่กำลังมองหาบ้านทำเลดีๆ ราคาเป็นกันเอง บรรยากาศผ่อนคลายสบายๆ อยู่แล้วมีความสุข บ้านหลังนี้เป็นทางเลือกที่ดีของคุณแน่นอนครับ
บ้านเดิมนั้นสร้างมาแล้วประมาณ สิบเอ็ด ปี หน้าบ้านหันไปทางทิศเหนือ ทำให้ไม่ได้รับแสงแดดโดยตรง ลดปัญหาความร้อนที่เข้าสู่ตัวบ้าน ประกอบด้วยพื้นที่ใช้สอย สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ มีระเบียงหน้าห้องนอนและห้องน้ำหลัก ห้องครัว โรงจอดรถหนึ่งคัน พื้นที่รับแขก พื้นที่รับประทานอาหาร ห้องเก็บของ ซักล้าง และบริเวณรอบบ้านนะครับ บ้านเดิมนั้นมีลักษณะของโครงสร้างที่โมเดิร์นและสวยงามอยู่แล้วนะครับ โดยรวมนั้นบ้านยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ มีเพียงบริเวณโรงจอดรถเท่านั้นที่มีการทรุดตัวของพื้น จึงไม่ใช่ปัญหาในการนำมาปรับเปลี่ยน
แม้ว่าสภาพบ้านหลังนี้ก่อนการปรับปรุงนะครับจะมีโครงสร้างที่แข็งแรง และสามารถใช้งานได้ดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าทีมงานของแบมเนี่ยทั้งสถาปนิกและก็วิศวกรนะครับได้เข้ามาดูแลงานปรับปรุง การออกแบบบ้านให้เข้ากับไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ในยุค New Normal ได้มากยิ่งขึ้น เพื่อตอบโจทย์ความต้องการการพักผ่อนในทุกพื้นที่ของตัวบ้านได้อย่างเต็มที่เลยล่ะครับ
โดยเรามีแนวคิดในการออกแบบปรับปรุงครั้งนี้คือ Minimal and Relaxing House โดยเราตีความคำว่า Minimal คือเรียบง่าย น้อย และมากด้วยเนื้อหา โดยใช้โทนสีที่สบายตา วัสดุหาง่าย การก่อสร้างที่รวดเร็ว น้อย โดยใช้งบประมาณที่เหมาะสม มาก มากด้วยเนื้อหารายละเอียดในการใส่ใจในการออกแบบ นอกจากนี้คำว่า Relaxing House คือบ้านที่อยู่แล้วรู้สึกผ่อนคลาย เราจึงได้ออกแบบพื้นที่ให้เต็มไปด้วยบริเวณพักผ่อนหย่อนใจ ไม่ว่าจะเป็นเฉลียงหน้าบ้าน ข้างบ้าน และระเบียงหน้าห้องนอนชั้นสอง แนวทางการปรับปรุงบ้าน เราเลือกใช้ระบบการก่อสร้างแบบแห้ง คือระบบสำเร็จรูปที่ติดตั้งได้ง่ายและรวดเร็ว ลดระยะเวลาในการทำงานที่สำคัญเราเลือกใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและประหยัดพลังงาน เช่น ดวงโคม แอล อี ดี วัสดุสังเคราะห์ เช่นไม้เทียมแทนไม้จริงบ้านหลังนี้มีพื้นที่ สามสิบเก้า ตารางวา หน้าบ้านกว้าง เก้า เมตร ยาว สิบหก เมตร มีพื้นที่ใช้สอยประมาณ สองร้อยห้า ตารางเมตร มีการปรับปรุงทั้งในบ้านและนอกบ้าน พื้นที่ในบ้านเน้นความอเนกประสงค์ สามารถปรับเปลี่ยนพื้นที่ใช้สอยได้ตามความต้องการตลอดเวลา ส่วนการปรับปรุงจะเน้นการคืนสภาพ และเปลี่ยนอุปกรณ์บางส่วนที่ชำรุด เช่น ดวงโคม สวิตช์ ปลั๊ก เต้ารับ และอุปกรณ์ในห้องโดยเลือกอุปกรณ์ดังกล่าวให้เข้ากับแนวคิดมินิมอลที่เรียบง่ายแต่ทันสมัย มีการออกแบบตกแต่งและโทนสีให้ทันสมัยเข้ากับสไตล์บ้านเดิม เพิ่มความรู้สึกผ่อนคลายด้วยการเลือกใช้สีที่เรียบง่ายหรือสีโทนอ่อนดูสบายตา ได้แก่สีขาวและสีธรรมชาติภายนอกบ้านมีการเพิ่มพื้นที่พักผ่อน ชั้นล่างเพิ่มเฉลียงพักผ่อนทั้งด้านหน้าและด้านข้าง เพื่อให้สามารถเดินเชื่อมต่อกันด้วยทางเดิน ส่วนชั้นบนได้ขยายระเบียงหน้าบ้านให้สามารถใช้งานได้เต็มที่ นอกจากนี้สวนรอบบ้านได้ถูกออกแบบมาให้สามารถดูแลง่าย โดยการใช้กรวดขนาดเล็กแทนการปลูกหญ้า
ความรู้สึกและก็ความประทับใจของผมที่มีต่อบ้านหลังนี้นะครับก็คือความเรียบง่าย ความรู้สึกผ่อนคลายตั้งแต่ที่เราก้าวเท้าเข้ามาในบ้านหลังนี้แล้วนะครับเพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยทุกมุมคือมุมสำหรับการพักผ่อนคลายความเหนื่อยล้าจากการทำงานหนักจริงๆนะครับแล้วก็ยังมีพื้นที่สำหรับการ work from home จุดไหนก็ได้เฉลียงหน้าบ้านกับพื้นที่ข้างบ้านเนี่ยเรายังสามารถเดินถึงกันได้อีกด้วยนะครับนอกจากนั้นนะครับห้องนอนใหญ่เนี่ยเดิมนะครับเขาจะมีกระจกบานขนาดใหญ่ที่เราสามารถเปิดรับวิวภายนอกได้แบบเต็มที่นะครับแต่ข้อเสียก็คือขาดความเป็นส่วนตัวครับสถาปนิกก็เลยได้ทำเป็นระแนงบังสายตาเพื่อความเป็นส่วนตัวครับซึ่งคุณสามารถมองเห็นวิวภายนอกได้ด้วยการเปิดรับวิวเหมือนเราเปิดหน้าต่างแบบนี้แหละครับทำให้บ้านเนี่ยดูทันสมัยและก็ดึงดูดสายตามากๆเลยแหละครับส่วนบริเวณห้องรับแขกนั้นนะครับก็จะสร้างความแตกต่างด้วยโคมไฟ แอล อี ดี ส่วนข้างบ้านเนี่ยจะเชื่อมต่อกับพื้นที่รับประทานอาหารนะครับด้วยทางเดินรอบบ้านที่มีหลังคาคลุมใช้งานได้ตลอดเวลาจะฝนตกแดดออกก็สามารถไปไหนมาไหนได้แบบสะดวกสบายไม่ต้องกังวลเลยครับผมว่าบ้านหลังนี้นะครับสถาปนิกเขาออกแบบโดยเก็บทุกรายละเอียดเพื่อตอบโจทย์นะครับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ที่ชอบบ้านที่เรียบง่ายอยู่และผ่อนคลายจริงๆครับ
ส่วนเรื่องการเลือกใช้วัสดุต่างๆภายในบ้าน บ้านเดิมยังคงมีสภาพที่สมบูรณ์ วัสดุเดิมที่ใช้ก็เป็นวัสดุที่มีคุณภาพและได้มาตรฐาน ดังนั้นเราจึงเลือกเปลี่ยนเฉพาะอุปกรณ์ที่ชำรุดโดยเน้นความเรียบง่ายและทันสมัย ภายนอกบ้าน เช่นโรงจอดรถและเฉลียงหน้าบ้าน จะเลือกใช้พื้นสแตมป์คอนกรีต ส่วนเฉลียงข้างบ้าน เลือกใช้ไม้สังเคราะห์แทนไม้จริง เพราะมีความแข็งแรง อายุการใช้งานยาวนาน หาได้ง่ายในท้องตลาด และดูแลรักษาได้ง่าย ภายในอาคารทั้งชั้นล่างและชั้นบน วัสดุเดิมประกอบไปด้วยกระเบื้องพื้น กระเบื้องผนัง และฝ้าเพดานเป็นวัสดุที่มีคุณภาพและอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ จึงเพียงแค่ซ่อมแซมให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานเท่านั้น
จากบ้านเก่าอายุ สิบ กว่าปีที่ใช้วัสดุคุณภาพดีนะครับ ได้ถูก renovate ปรับปรุงพื้นที่บางส่วนให้กลายเป็นบ้านใหม่พร้อมอยู่ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการการผ่อนคลาย และก็มีความสุขในการใช้ชีวิตนะครับผมว่าบ้านหลังนี้น่าอยู่มาก ๆ เลยครับ ด้วยการออกแบบที่ทันสมัยนะครับ ตามคอนเซปต์ Minimal and Relaxing House นะครับ เป็นบ้านที่เรียบง่าย อยู่แล้วรู้สึกผ่อนคลายมีความสุข เหมาะกับการพักผ่อนด้วยโทนสีอ่อนที่ดูแล้วสบายตามากๆนะครับ มีเฉลียงและก็ระเบียงที่รองรับกิจกรรมภายในบ้าน แล้วก็ยังมีระแนงนะครับบังสายตาในห้องนอนใหญ่ของเรานะครับ เพิ่มความเป็นส่วนตัว แต่ก็สามารถเปิดรับวิวได้แบบเต็มที่ทำให้บ้านหลังนี้ มีความทันสมัยและก็ดึงดูดสายตามากๆเลยครับ
ทางทีมงานของแบมตั้งใจคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดทั้งด้านการออกแบบ การเลือกใช้วัสดุ และการปรับปรุงโครงสร้างส่วนต่างๆของอาคาร เพื่อรีโนเวทบ้านเก่า ให้เป็นบ้านใหม่ที่สมบูรณ์แบบ โดยคำนึงถึงผู้ใช้งานเป็นหลัก พวกเราให้ความสำคัญทั้งด้านความสะดวกสบาย ความสวยงาม ความปลอดภัย การประหยัดพลังงาน และการดูแลรักษาต่างๆ นอกจากนี้ยังมีดีไซน์คอนเซ็ปต์ที่เรียบง่าย อยู่แล้วรู้สึกผ่อนคลาย เหมาะกับไลฟ์สไตล์คนยุคใหม่ที่ใช้ชีวิตแบบ New Normal ที่ต้อง work from home กันประจำ